ครับสวัสดีครับ ผมช่างหนูเมืองพิจิตร นะ เมื่อฟ้าดิน ประทานของมีค่า บึงสีไฟของเรา นะ ผมขอเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องชาวพิจิตรทุกๆท่าน ร่วมใจกันพัฒนา นะบึงสีไฟของพวกเรา ให้แข็งแกร่ง นะ จุดเด่น นะสูงสุดด้วย ธรรมชาติที่สมบูรณ์ นะ เป็น ของขวัญของพวกเราชาวพิจิตรทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วุ้นนะคะเป็นตัวแทนจากสวนอาหารขวัญข้าวจังหวัดพิจิตรค่ะ วันนี้ก็มี กิจกรรมดีๆของจังหวัดที่ยิ่งใหญ่มากๆ ก็วุ้นอยากจะเชิญชวนสาวๆ ที่มีความสามารถอายุตั้งแต่ 17 ถึง 27 ปี เข้ามาร่วมประกวดนะคะมิสแกรนด์พิจิตรค่ะ คืนชีวิตให้บึงสีไฟ ซึ่งเป็นงานที่อลังการมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในพิจิตรแล้วนะตอนนี้นะคะ ก็ทีมงานทุกคนเตรียมงานเพื่อกับต้อนรับน้องๆสาวๆไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่าจะติดต่อมาทางสวนอาหารของเราก็ได้ เรายินดีที่จะให้คำแนะนำในการสมัครนะคะ ยังไงก็รีบๆมาสมัครนะคะ เป็นงานที่เยี่ยมจริงค่ะ คืนชีวิตให้บึงสีไฟเพื่อพิจิตรของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมนายสุขเสริมไพบูลย์ศิริในฐานะคนพิจิตรที่มีบึงสีไฟเป็นสัญลักษณ์และเป็นหัวใจของชาวพิจิตรอยากขอเชิญชวนทุกท่านร่วมคืนชีวิตให้กับบึงสีไฟ ด้วยการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพรรณ ไพบูลย์ศิริ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรและประชาชนทั่วไป ร่วมมาเที่ยวจังหวัดพิจิตรและคืนชีวิตให้กับบึงสีไฟบ้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยบัวอินในฐานะเป็นคนพิจิตรคนหนึ่งขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาร่วมงานมิสแกรนด์พิจิตรคืนชีวิตให้บึงสีไฟในวันที่ 4 กุมภาพันธ์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมสมชาติยี่นางครับ ก็อยากจะมีเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรทุกท่านนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์รักษาบึงสีไฟของเราให้เป็นที่เชิดหน้าชูตา ของจังหวัดพิจิตรโดยพร้อมเพรียงกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูค่ะ เป็นคนพิจิตรค่ะ อยากจะเชิญชวน ชาวพิจิตรทุกคนนะคะ มาช่วยกันรักษาความสะอาดบึงสีไฟ และก็ช่วยกันพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ดีในจังหวัดพิจิตรอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปรเมศประกอบ ขอชวนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรช่วยกันดูแลรักษาอนุรักษ์พันธุ์ปลาและขอความกรุณาอย่าทิ้งขยะลงในบ่อหรือตกปลา ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรีชารัตดา ผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับมาคนละไม้คนละมือมาช่วยกันฟื้นฟู บึงสีไฟของเรานะครับ ให้น่าอยู่น่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์พงษ์แพรพ่วง จะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรมาร่วมกันทนุบำรุงและรักษาบึงสีไฟ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์ข้างทองนะครับ ผมขอเชิญชวนให้ชาวพิจิตรทุกท่าน มาร่วมดูแลรักษาความสะอาดให้แก่เมืองพิจิตรให้เมืองพิจิตรดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ผมชื่อเด็กชายนันทพลบุญอ้นครับ อยากให้เพื่อนๆและพ่อแม่ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดบึงสีไฟ โดยอย่าทิ้งขยะลงในบึงสีไฟนะครับ
สวัสดีครับ ผมอนนท์บุญอ้น บึงสีไฟมีมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า กระผมขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมอนุรักษ์บึงสีไฟ ด้วยการประหยัดน้ำและใช้น้ำอย่างพอเพียงนะครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนุชนาบุญอ้นค่ะ บึงสีไฟมีความสำคัญอย่างมากกับจังหวัดพิจิตร อยากให้มีนกมีปลา เราต้องช่วยดูแลรักษาธรรมชาติกันนะคะ